ภาวนาไม่ใช่การขอ แต่คือการยอมรับ ภาวนาไม่ใช่การยื่นมือไปขอสิ่งที่เราอยากได้ แต่มันคือการยอมรับว่า แม้มันจะเป็นไปไม่ได้ เราก็ยังอยากให้มันเกิดขึ้นอยู่ดี มันคือความซื่อสัตย์ที่สุดของหัวใจ คือการยอมรับความจริงสองอย่างที่อยู่ตรงข้ามในเวลาเดียวกัน ฉันรู้ว่าสิ่งนั้นอาจไม่เกิดขึ้น แต่หัวใจฉันยังรัก ยังหวัง ยังคาดหวังเงียบๆ ภาวนาจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าหาญที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์คนหนึ่ง เวลาที่เราท้อใจที่สุด ภาวนาจะเกิดขึ้นในตอนนั้น เพราะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกสุดท้าย เราไม่ค่อยภาวนาในวันที่โลกใจดีกับเรา แต่เราจะภาวนาในวันที่เราแทบไม่มีอะไรเหลือ ในวันที่ต้องพึ่งตัวเอง วันที่คำพูดคนอื่นซ้ำใจเกินไป วันที่เรารู้แล้วว่าไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากหัวใจเราเอง ภาวนาเหมือนมือที่ลูบหลังเราเบาๆ บอกเราว่า ยังไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้ แต่อย่าหยุดหวังนะ ภาวนาไม่ทำให้เรื่องร้ายหายไป แต่มันทำให้หัวใจดีขึ้นในช่วงขณะหนึ่ง บางครั้งความทุกข์มันใหญ่จนเรารับไม่ไหว ทั้งปัญหาครอบครัว ความรักที่เสียไป ชีวิตที่ยังไม่ได้ขยับไปไหน หรือความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ยืนในโลกใบนี้ ภาวนาไม่ได้ทำให้ปัญหาหายวับไปกับตา แต่มันทำให้หัวใจของเรายังมีแรงขึ้น เชื่อว่าในวันถัดไป เด็กคนหนึ่งล้มแล้วลุกขึ้นได้อีก ไม่ใช่เพราะเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาเชื่อว่าการลุกขึ้นยังมีประโยชน์ มนุษย์ทุกคนก็เหมือนกัน ภาวนาคือแรงเล็กๆที่บอกว่า ถึงวันนี้มันจะหนัก แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ ภาวนาคือการบอกความจริงกับตัวเอง บางทีเราไม่ได้ภาวนาเพื่อได้สิ่งนั้น แต่เราภาวนาเพื่อยอมรับสิ่งที่อยู่ในใจ บางครั้งเป็นชื่อของใครสักคน บางครั้งเป็นความฝันที่เรายังไม่อยากปล่อย บางครั้งเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเก็บไว้ก็เจ็บ แต่จะวางลงเราก็กลัว การภาวนาทำให้เราได้พูดความจริงกับตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่า ใครจะตัดสิน เพราะคนที่ตัดสินเรามากที่สุด คือเราเองนี่แหละ ภาวนาสามารถช่วยอะไรเราได้จริงๆ ภาวนานำเราไปสู่ความสงบ เพราะมันคือการปล่อยให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ กลับไปอยู่ในมือของจักรวาล ไม่ใช่อยู่ในหัวเรา ความชัดเจนที่ภาวนามีให้ เมื่อภาวนาบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่หัวใจต้องการจริงๆ และอะไรที่แค่ความกลัวทำให้เรายึดไว้ ความเข้มแข็งแบบอ่อนโยน เราจะแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้าง เราจะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เพราะภาวนาไม่ได้มีหน้าที่ทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง แต่มีหน้าที่พยุงหัวใจของเราในวันที่เราแทบยืนไม่ไหว และเพราะมนุษย์ถึงจะรู้ว่ามันอาจไม่เป็นจริง เราก็ยังเลือกที่จะภาวนาอยู่ดี ด้วยเหตุผลลึกๆแบบนี้ เพราะหัวใจต้องการที่ให้เกาะ ให้ยึดเหนี่ยว แม้จะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แล้ว เวลาที่ชีวิตวุ่นวาย หรือเจ็บปวด หัวใจต้องการที่ยึดสักอย่าง แม้ที่ยึดนั้นจะเป็นความหวังเล็กๆ ที่อาจไม่เกิดขึ้นจริงก็ตาม ภาวนาคือราวจับของหัวใจ ถึงจะพยุงได้ไม่มาก แต่ช่วยให้เราไม่ล้มลงทันที เพราะการหวังคือสัญญาณว่าเรายังมีชีวิตอยู่ คนที่ไม่หวังกับอะไรเลย คือคนที่ด้านชา จนหัวใจไม่ขยับแล้ว แต่คนที่ยังภาวนา คือคนที่ยังมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในตัว เหมือนเป็นจุดประกายไฟเล็กๆ ที่ยังไม่ดับ แม้จะริบหรี่แค่ไหนก็ตาม การภาวนาเลยไม่ใช่ความโง่ มันคือความมีชีวิตของหัวใจ หรือเพราะบางเรื่องเราแก้ไขเองไม่ได้จริงๆ มนุษย์เก่งแค่ไหนก็ยังมีเรื่องที่ควบคุมไม่ได้อยู่ดี เช่น ความรู้สึกของคนอื่น โชคชะตา เวลาที่ไม่มีวันย้อนกลับมา ความรักที่อยากให้ดีขึ้น หรือความสัมพันธ์ที่อยากให้หายเจ็บ ภาวนาจึงเป็นวิธีบอกกับตัวเองว่า เรื่องนี้ฉันทำเต็มที่แล้ว ส่วนที่เหลือให้ฟ้าดูแลเถอะ เพราะภาวนาคือการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง บางทีเราไม่ได้ภาวนาเพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น แต่เพราะเราภาวนาไม่อยากโกหกตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันยังต้องการมันอยู่ การภาวนาคือการยินยอมฟังเสียงในใจ แม้ความจริงมันจะเจ็บ แต่ก็ยังจริงที่สุด เพราะภาวนาให้ความหวังที่ใจเราต้องการ ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่โลกจะให้ บางครั้งผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนเลย แต่หัวใจเราที่เปลี่ยนเอง เพราะภาวนาไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่ทำให้เรามีแรงรับสถานการณ์นั้นได้ดีขึ้น เหมือนนั่งมองท้องฟ้าตอนค่ำ ดาวไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นในชีวิตเรา แต่ในขณะที่เรามองไปมันสามารถทำให้เราสบายใจและสงบขึ้น เราภาวนาไม่ใช่เพราะมั่นใจว่ามันจะเป็นความจริง แต่เพราะหัวใจต้องการที่พัก ต้องการแสง ต้องการที่ให้หวัง ต้องการเหตุผลที่จะลุกขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ และบางทีการภาวนาไม่ได้ขอให้สิ่งนั้นเป็นจริง แต่ขอให้หัวใจเรายังอ่อนโยนกับตัวเองได้ต่อไป และทุกครั้งที่การภาวนาไม่เห็นผล หรือรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทำไมเราก็ยังเสียใจอยู่ดี ไม่ใช่เพราะภาวนาไม่ได้ผล แต่เพราะหัวใจเราเคยผูกความหวัง ไว้กับมันจริงๆ ความเสียใจไม่ได้มาจากความไม่สำเร็จ แต่มาจากความหมายที่เรามอบให้สิ่งนั้นต่างหาก เพราะเราฝากหัวใจไว้กับสิ่งที่ภาวนา ทุกครั้งที่เราเอ่ยคำภาวนา แม้จะไม่ได้พูดออกเสียง เราได้ฝากหัวใจส่วนหนึ่งไว้กับสิ่งนั้นเสมอ พอมันไม่เกิดขึ้น มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องแพ้หรือชนะ แต่มันเหมือนหัวใจถูกดึงกลับมาพร้อมรอยขาด บางครั้งเราไม่ได้หวังเพราะอยากได้อะไร แต่เราหวังเพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าฉันยังมีสิทธิ์ที่จะหวัง ฉันยังมีคุณค่า พอมันไม่เป็นจริง มันกระทบตัวตนของเรา เหมือนคำถามดังขึ้นเบาๆว่า หรือฉันไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ มันไม่ใช่ความจริง แต่เป็นความรู้สึกที่มนุษย์ทุกคนต้องผ่าน เพราะการภาวนาเป็นความหวังสุดท้ายที่เรามี ลองสังเกตไหม เราจะภาวนามากที่สุดในวันที่เราแทบไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะเราคิดว่า อย่างน้อยให้จิตใจยังเหลือทางรอดบ้าง พอสิ่งสุดท้ายนั้นยังไม่เกิดขึ้น มันก็เลยเจ็บ เหมือนประตูสุดท้ายปิดลงอีกบานหนึ่ง เราไม่ได้เสียใจที่ผลลัพธ์ แต่เสียใจที่เรายังพยายามอย่างจริงใจ มนุษย์จะเจ็บที่สุดตอนที่รู้ว่าตัวเองให้ทุกอย่างเท่าที่มี แต่ก็ยังไม่ได้รับในสิ่งที่หวัง เจ็บเพราะความรัก เจ็บเพราะตั้งใจ เจ็บเพราะศรัทธา เจ็บเพราะเราจริงใจกับสิ่งนั้นมากกว่าที่ใครจะรู้ ไม่ใช่การภาวนาที่ทำให้เราเจ็บ แต่ความจริงใจของเรานั่นแหละ ที่ทำให้มันเจ็บ หัวใจเราไม่ใช่เครื่องจักร มันห้ามตัวเองไม่ได้ ถึงจะรู้เหตุผลทางตรรกะ ถึงจะบอกตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว หัวใจมนุษย์ไม่ได้ทำงานแบบปิดสวิตช์ หัวใจฟังเหตุผล แต่ตอบสนองด้วยความรู้สึก และความรู้สึกมักช้ากว่าเสมอ เหมือนแผลที่รู้ว่าควรหาย แต่ก็ยังเจ็บอยู่ดี เรายังอยากให้สิ่งนั้นเป็นของเรา แม้เพียงครั้งหนึ่งในชีวิต แม้รู้ว่ามันยาก แม้รู้ว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไป แม้รู้ว่าโชคชะตาไม่เข้าข้าง แต่ความจริงคือ เรายังอยากให้มันเกิดขึ้น เพราะมันสำคัญกับเรา เพราะมันทำให้เรารู้สึกเป็นเรา และแค่คิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแล้ว หัวใจเรามันก็สั่นไปหมด เรายังเสียใจไม่ใช่เพราะภาวนาไม่ได้ผล แต่เพราะสิ่งที่เราภาวนาเคยมีค่ากับเรามากพอที่จะหวังมันตั้งแต่แรก หัวใจที่เคยหวังจะต้องมีวันหนึ่งที่ต้องยอมรับ แต่ก่อนถึงวันนั้นมันก็ต้องเสียใจก่อนเสมอ และมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคน ภาวนาดูเหมือนการขอสิ่งที่เกินความสามารถ เกินอำนาจที่เราจะไปบังคับให้เป็นจริง และใช่ สุดท้ายมันก็พาเรากลับมาที่คำว่า ปล่อยวาง ปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเราเข้าใจเหตุผล แต่เกิดขึ้นเมื่อหัวใจเจ็บจนพอแล้วค่อยยอมเองต่างหาก เราปล่อยวางไม่ได้เพราะสิ่งนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่เพราะหัวใจเริ่มเรียนรู้ว่าฉันเหนื่อยเกินกว่าจะแบกมันต่อแล้ว และการภาวนาไม่ใช่การขออะไรเกินความสามารถจริงๆหรอก มันคือการยอมรับความจริงว่าฉันกำลังอ่อนแอ และอยากให้บางอย่างกลับมาดีขึ้น แม้รู้ว่ามันอาจไม่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาเท่ากับความหวังในวันที่เราไม่มีที่พึ่ง มันไม่ผิดที่เราจะหวัง ไม่ผิดที่เราจะภาวนา เพราะหัวใจมนุษย์ต้องการที่จับไว้ในวันที่มืดที่สุด แต่เมื่อเราเดินไประยะหนึ่ง เราจะเริ่มเห็นเองว่าความหวังนั้นไม่ได้ช่วยให้เราก้าวหน้าอีกแล้ว ตรงนั้นเอง ปล่อยวางจะเริ่มต้นทำงานทันที ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการคืนอิสรภาพให้ตัวเอง ไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การหยุดรัก แต่คือการบอกตัวเองว่า ฉันขอเลือกตัวเองในวันนี้ หลังจากที่เลือกความหวังมานานพอแล้ว ปล่อยวางไม่ได้เกิดขึ้นเพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เกิดขึ้นเพราะหัวใจเลือกจะไม่เจ็บต่อไป การภาวนาก่อนปล่อยวาง คือกระบวนการเยียวยา ภาวนาคือการบอกความจริงในใจ ส่วนปล่อยวางคือการยอมรับความจริงของโลก สองสิ่งนี้ไม่เคยขัดแย้งกัน แต่มันเป็นสองขั้นตอนของการเยียวยา เราไม่สามารถปล่อยวางได้ทันที ถ้าเราไม่เคยภาวนามาก่อน เพราะเราจะรู้สึกค้างคา รู้สึกว่าตัวเองไม่ซื่อสัตย์เมื่อเราปล่อยวาง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องโทษตัวเองที่ปล่อยไม่ได้วันนี้ ไม่ต้องฝืนใจให้แข็งแรงเกินไป เพราะปล่อยวางที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในวันที่หัวใจพร้อมและเรียนรู้เพียงพอ ไม่ใช่วันที่เราฝืน สั่งตัวเอง ภาวนาคือสิ่งที่หัวใจทำ ส่วนปล่อยวางคือสิ่งที่เวลาและความจริงทำ และมนุษย์ทุกคนต้องภาวนาก่อนถึงจะปล่อยวางได้จริง